สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าในส่วนของการเงินนะคะ ของผู้ที่เกิดวันต่างๆ ในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยมาดูคือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มาแบบกระทันหันนะคะ ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวอ่าแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการบาดเจ็บ การจ่ายในเรื่องของพวกประกันอะไรต่างๆ ก็ได้ค่ะ ในส่วนของวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์มองว่าในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะ มองว่ามีคนจะช่วยเหลือหรืออาจจะมีคนมาแนะนำงานให้ มองว่าจะได้เงินมากกว่าที่คาดได้ค่ะ ในส่วนของวันอังคารนะคะ ก็มองว่าจะได้รับความเมตตานะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่อ่าหรือจะมีลูกค้าเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำลูกค้าให้ก็มองว่าทำให้คุณมีเงินมีทองได้ค่ะ ในส่วนของวันพุธนะคะ วันพุธมองว่าจะได้งานจากการเดินทางไกลก็ได้ หรือมีงานทำหลายๆอย่างที่มันถึงเป้าหมาย หรืออาจจะมีงานเข้ามารุมล้อมหรือลูกค้าเข้ามาหาค่ะ ก็มองว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางการขยายเป้าหมาย หรือการเรียนอะไรต่างๆ ที่เพิ่มเติมได้ค่ะ ในส่วนของพฤหัสนะคะ วันพฤหัสก็มองว่าในเรื่องของการเงินจะมีในเรื่องของความเป็นอิสระมากขึ้น อาจจะใช้เงินไปกับในสิ่งที่ชอบ หรืออาจจะเป็นในส่วนของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะหมดไปกับการท่องเที่ยว การแสวงหาสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้ต่างๆได้ค่ะ ในส่วนของวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์เขาบอกว่าการเงินอาจจะหมดไปในเรื่องของการเดินทาง การพักผ่อน หรือบางครั้งเขาบอกว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมาก เงินก็คือจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ค่อยๆมานะคะ ในส่วนของวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าช่วงนี้ยังนิ่งๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของแบบว่าถ้าจะขยายกิจการมองว่ายังไม่ใช่จังหวะละกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของการเงินก็มองว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญกับผู้ที่เสียชีวิต หรือว่าทำบุญกับในส่วนของคนที่แบบว่าเจ็บป่วยเป็นการเรียก เขาเรียกว่าเรียกดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียกในส่วนของความเชื่อมั่นกลับมาเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดตามแล้วก็ในเพจดูดวงผึ้งน้อยได้นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงก็ทักมาได้ค่ะ นี่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ ขอให้การเงินรวยๆเฮงๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ